ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมครับทาง Roblox ครับได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับกับตัวของ Avatar Shop นะครับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ครับไม่ได้มีแค่หัวนะครับที่ขยับได้มาเฉยๆนะครับแต่ว่ายังมีตัวของแพ็กเกจนะครับที่มาใหม่ด้วย ซึ่งทั้งหัวครับแล้วก็แพ็กเกจที่มาใหม่นะครับเป็นของ UGC นะครับหรือว่าที่หลายคนนะครับมันจะเรียกชื่อเต็มว่า User Generator Creation นะครับที่ทุกคนนะครับเหล่าคนสร้างเกมครับสร้างนะครับแพ็กเกจขึ้นมานะครับแล้วก็หัวครับภายในเกม Roblox ซึ่งมันมีทั้งขายครับแล้วก็แจกฟรีด้วยนะครับภายในเกมนะครับโดยวันนี้ครับเรานะครับจะไปชมกันนะว่าตัวของแพ็กเกจครับ UGC เนี่ยแล้วก็หัวเนี่ย UGC ครับหน้าตาครับแต่ละอย่างเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับกับเวอร์ชั่นที่ปล่อยนะครับช่วงแรกครับภายในเกม Roblox นะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาในคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm กดติดตามใครติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับเพื่อติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับในช่องนี้นะซึ่งตอนนี้ครับก็อยู่ที่หน้าของ Home กันนะครับภายในเกม Roblox นะครับซึ่งตัวของแพ็กเกจมาใหม่ครับแล้วก็หัวมาใหม่นะครับอยู่ที่เนี่ยครับ Marketplace นะครับ ผมขอโชว์ตัวของหัวมาใหม่ก่อนนะครับตัวหัวอยู่ที่หมวด Head นะครับเช่นเคยนะครับตรงนี้นี่ อันนี้ครับจะเป็นหัวเก่านะครับที่ผมเคยโชว์ไปก่อนนู่นนะครับซึ่งมันมีมาเพิ่มใหม่ครับตรงนี้ต้องกรองก่อน กดเป็น recently create นะครับคุณจะเจอครับหัวมาใหม่ครับนี่มีหัว square head นะครับอันนี้เป็นหัวเหลี่ยมด้วยนะครับจากมูนิฟหน้าตาเหมือนหุ่นยนต์เลยเนาะกับหัวนี้นะครับอันนี้น่ากลัวมากพอดรอนวิสเฮดเนี่ยนะครับหัวเขียวมาเลยแล้วก็ราวิสเฮด <laughs> คือมันจะบอกว่าหน้าตาน่ารักก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยโอ้โห แหม่ดูแปลกมากอันนี้ผมใส่หน้ากากอยู่นะครับมันเลยโชว์แบบนี้นะครับเป็นในเกม Roblox อย่างกับพินอคคิโอนะครับอันนี้ก็เป็นหัวครับ Average Roblox Developer Stare เป็นหัวครับคนสร้างเกมที่จ้องคุณอยู่นะครับดีแล้วที่หน้ากากปิดไว้น่ากลัวมากนะครับอันนี้ก็ราวเฮสนะครับของมูนิฟเช่นกัน ตากับปากน่ากลัวมาก อันนี้ผมชอบมากเลยครับอันนี้มีชื่อว่า Demonic Creature Face นะครับคืออันนี้ผมไม่สามารถซื้อได้นะครับเนื่องจากว่ามันขายนะครับก็ผมไม่มีตังค์อันนี้ผมมีภาพคร่าวๆอยู่นี่อันนี้เป็นภาพครับของหัวนะครับจากทวิตเตอร์ของโซสกอร์นะครับ BLX โอ้โหดูภาพซะก่อน อันนี้คือผมไม่เชื่อว่าไอ้หน้าแบบเนี้ยมันขายใน Roblox ได้นะครับเพราะว่ามันน่ากลัวมากนะครับแต่ว่าคนทำก็สุดจริงนะครับพยายามทำหน้านี้ขึ้นมาเสียดายที่ไม่มีตานะครับตรงนี้มันมีแต่ปากนะครับ ใส่ในเกมทีนี่คือหลอนมากนะครับกับหน้ากากอันนี้นะครับเป็นหัวแบบ demon นะครับ อีกอันหนึ่งครับคือตัวของ Character ครับหรือว่าแพ็กเกจตัวละครครับอันนี้ก็มีมาใหม่นี่ คร่าวๆอันนี้ก็จะมีตัวของเป็นอันใหม่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ของ Roblox นี่ครับอันนี้ใหม่ Doll Avatar Fashion อันนี้เป็น Stylish Human แล้วก็อันนี้ครับแพ็กเกจหมู แต่งเป็นหมูนะครับในเกม Roblox อันนี้ครับ Bear Robot Costume เป็นชุดของ Final Freddy ด้วย <laughs> หลายคนพูดมานะครับ โอ้โห คือแกทำไวมากไอ้แพ็กเกจเนี้ยนะ แล้วก็อันนี้หมูอันนึง อันนี้หมูตาน้ำตาลนะครับ ตาเทา อันนี้สาวน้อยแกะ แต่งเป็น furry เลยอะยังไม่ถึง furry นะครับ แต่ว่าที่ผมส่องมาใน Twitter เนี่ย มันมีคนทำมาแล้วอันนึง แต่ยังไม่ได้ปล่อยมานะครับ คนทำชื่อเดียวกันไหม ไม่น่าใช่นะครับ แต่นี่ก็ทำมาแล้ว เป็น furry นะครับภายในเกม Roblox ด้วย โอ้โห พระเจ้า คือผมไม่ได้เป็น furry hater นะเว้ย แต่ว่าแหมอันนี้ผมรู้สึกแปลกๆมากกับแพ็กเกจสุดเซตนี้นะครับ มันดูน่ากลัวมากเนี่ย furry หลายตัวเลยนะครับ อันนี้ก็มีเพิ่มเติมครับ อันนี้มีหมูมีคน อันนี้ผมชอบมาก <laughs> บิลลี่นะครับ พี่ก้างปลาแมนนะครับ อันนี้โดยโต๊ดแมนนะครับ ชิปแมนกรีน คือคนทำน่าจะหิวนะ ผมนึกสภาพดูนะครับ น่าจะหิว ผมขอลองใส่นิดหน่อยกันนะบิลลี่นะครับ นี่ เอา โอเคครับ ผมก็ซื้อชุดนะครับบิลลี่มาใส่แล้ว แล้วคุณผู้ชมดูตัวละคร คือเมื่อกี้เว็บ Roblox เนี่ยมันมาไว้ผมกดซื้อไม่ได้ ผมต้องไปซื้อในเกมเฉยเลย แล้วดูตัวละครด้วย โอ้โห อันนี้คือมันมีตานะครับ ขยับได้ด้วยนะครับ แล้วดูไอเทมที่ใส่ คือมันใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะ ดูชุด แล้วดูแต่ละคน <laughs> ผมว่า Henry Stickman นี่มีภาคต่อแล้วนะครับในเกม Roblox ตอนนี้ เดี๋ยวลองใช้ไมค์ดิ อันโหนอันโหนโอ้ <laughs> ปากน่ากลัวมาก เนี่ยดูปาก คือผมไม่มีไอ้นี่นะเว้ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะระบบจับหน้าจอ แต่ดูหน้าตาปากกับปากมันก่อนนะครับไปในเกม คืออันนี้คือต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจหนึ่งที่ ถ้ามันใส่สีเนื้อเนี่ย มันจะดูประหลาดมากนะครับ กับแพ็กเกจตัวนี้ แต่ดูเจ๋งดีนะ อันนี้เจ๋งดีนะครับ หนังซ้ำเพิ่มฟรีด้วย ใครแบบว่าอยากแต่งนะครับ เป็นเนี่ยก้างปลาแมนแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อ มันมีอีกหลายตัวครับที่แจกฟรีอยู่ตอนนี้นะครับไอ้นี่ก็แจกฟรีเนี่ย ไอ้โดเรโตสเขียวเนี่ยนะครับ แจกฟรีอยู่ คืออนาคตนะครับ ไม่ต้องอนาคต น่าจะพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ย มันจะมีแพ็กเกจแบบเนี้ยครับ มาเพิ่มแน่นอนนะครับ ภายในเกม Roblox ทั้งแพ็กเกจตัวละครทั้งหน้าตานะครับ UGC ใครสนใจก็ติดตามได้ครับกับแพ็กเกจเหล่านี้นะครับ คือส่วนใหญ่แจกฟรีเนี่ย เก็บง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับภายในเกม Roblox นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> What อันนี้ไม่ใช่แพ็กเกจอันนี้น่าจะ layer clothing นะครับ <laughs> คือมันใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะกับแพ็กเกจแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าใส่ layer clothing นะครับมันใส่ได้อันนี้ผมใส่เสื้อแวนอยู่มันใส่ได้ใส่ไอเทมก็ได้ใส่เสื้อก็ได้ ถุงมือกางเกงรองเท้าพวกนี้ใส่ได้แต่มันจะเป็นแบบเวอร์ชั่นบางหน่อย คือเสียดายที่เสื้อ 2D ครับมันใส่กับแพ็กเกจเหล่านี้ไม่ได้ คือผมไม่ชัวร์ว่าคนทำไอเทมเนี่ยคนทำแพ็กเกจเนี่ย เขาสามารถทำแพ็กเกจที่ใส่เสื้อ 2D ได้เปล่านะแบบแพ็กเกจแบบเนี้ยแบบตัวของ man หรือ woman หรือของ boy girl อันเก่าอะที่มันมีเป็นแบบ เป็นเสื้อ 2D ใส่ได้อะครับแต่ว่าแพ็กเกจตัวเนี้ย ไอแพ็กเกจใหม่ๆอะมันจะไม่มี ผมต้องรอดูก่อนเพราะว่ามันเพิ่งปล่อยเซตแรกมานะครับแต่ดูน่าจะทำไม่ได้ต้องติดตามดูก่อนว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีคนทำไหมเพราะผมอยากได้มากผมหานานมากไอ้เสื้อที่มันเป็นแบบว่าแพ็กเกจ R2 แล้วก็ใส่เสื้อนะครับ 2D ได้ ขนาดเบคอนยังมองอะว่ามันคือตัวอะไรวะ <laughs> คือมันน่ากลัวเว้ยมันเป็นสีเนื้อด้วยนะครับ ใครสนใจก็เก็บกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับกับตัวของลิงก์นะครับหน้าของ bundle นะครับอันใหม่แล้วก็ตัวของหัวนะครับ UGC นะครับรวมอันใหม่อันเก่าด้วยนะครับที่ Roblox เนี่ยทำมานะครับสำหรับคลิปวันนี้คุณผู้ชมครับผมต้องขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม